สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันพฤหัสครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นสะพานทศมราชันครับ พอดี มีส่งของอยู่ใกล้ๆด่านดาวคะนองครับ ใกล้ๆด่านเก็บเงินดาวคะนองครับ <coughs> มันอยู่ใต้ทางด่วนครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาไปขึ้นทศมราชันครับผม วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ พฤหัสยี่สิบแปดครับ นี่เราจะไปเราขึ้นเราออกออกแยกมาแล้วนะครับ เรากำลังจะไปนะครับ นี่ขึ้นทศมราชันครับ สะพานสูงสูงสะพานทศมราชัน แล้วก็เวียงซ้ายมาแล้วครับ นี่ก็กำลังจะเข้าครับกำลังจะขึ้น เราจะเหวี่ยงไปลงตรงทางจะไปประชาอุทิศนะครับ ประชาอุทิศไปพุทธบูชาครับ ส่งตรง นี้เสร็จแล้วก็เราจะไปพุทธบูชากันครับ วันนี้ก็น่าจะได้ไปกลับรถ ในไปรษณีย์เหมือนเดิมครับ <laughs> เพราะว่าตรงนั้นเขาห้ามกลับ ห้ามเลี้ยวขวานะครับ ก็วันนี้อากาศครึ้มๆครับครึ้มแดดครึ้มๆแดดๆหน่อย ครับในวันที่พายุเข้าภาคเหนือภาคอีสานนะ ก็วันนี้ก็ ผ่านสวยๆครับทศมราชัน ถนนดีๆครับ ไปกันครับผมไปดูบรรยากาศ น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสีแดงเถือกเลยนะครับ วันนี้ น่าจะน้ำเหนือลงมาครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นครับ ก็ไปครับจะถึงกลางสะพานแล้วนะครับ ทศมราชัน สวยนะครับสะพาน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สะพานเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ไปครับนี่ครับก็คือบรรยากาศนะครับ ข้างๆก็คือธนาคารกสิกรไทยครับ คอนโดด้านขวามือเฮ้ยด้านซ้ายมือก็ จะเสร็จเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปลง ประชาอุทิศกันครับ เออครับตรงนี้วิ่งมาเพิ่มเบียดเข้าเพิ่ม เป็นสองเลนนะครับเบียดเบียดปึ๊บ ถ้าเสร็จนะครับก็ตรงนี้ก็จะเหวี่ยงไปสมุทรสาครได้นะครับ ถ้าเขาเสร็จแล้วครับเขาก็จะน่าจะรื้อชุดนี้ออกอ่า barrier นี้ครับ แล้วก็ไป ไปสมุทรสาครครับ เราก็จะลงที่ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ แล้วก็เราจะวนขวาวนซ้ายเพื่อจะไปประชาอุทิศครับ นี่ครับนี่สะพานทศมราชันนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมไปอัปเดตถนนพระรามสองอีกด้วยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตหลายอาทิตย์แล้ว อาทิตย์กว่าๆนะครับไม่ได้มา ตอนนี้ก็ไปครับข้างบนก็เริ่มวาง แผ่นพื้นสะพานไปได้ เยอะแล้วนะครับจุดนี้นะครับ จุดด่านดาวคะนองนะครับตรงนี้ที่ว่าเกิดปัญหา คานสะพานถล่ม ก็ตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างต่อแล้วครับเริ่มวางหัว ตอมอสะพานเริ่ม ขึ้นคาน สะพานแล้ว นะครับ <coughs> นี่ครับด่านนี้ยังไม่ได้เก็บตังค์นะครับวิ่งฟรีอยู่นะฮะ ชืบนะครับ ต้องวิ่งฟรีอยู่ นี่ครับเห็นป้ายไหมเราจะไปประชาอุทิศครับถนนประชาอุทิศ นี่ครับไปพระรามสองก็ได้นะครับออกขวาตรงนี้ครับ ไปกันครับข้างบนก็เป็นทางรถไฟนะครับ สายอะไรสีอะไรไม่รู้ ก็เนี่ยครับ นั่นคือบรรยากาศของทศมาราชันครับ ไปกันครับ แล้วก็เลี้ยวมานะครับเพื่อจะไปส่ง ลูกค้าเรานะครับ ลูกค้าเราอยู่ใต้ทางด่วนเนี่ยครับใต้ทางด่วน ดาวคะนองเนี่ย ตรงหลังธนาคาร ยู โอ บี เนี่ยครับ อยู่หลังธนาคารนะครับ ยู โอ บี ไปครับผม เนี่ย เราต้องไปหาที่กลับรถนะครับ เพื่อจะกลับรถมานะครับเพื่อจะเข้าซอยขวามือนี่ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเป็นบรรยากาศของสะพานทศมราชันครับ นี่เดี๋ยวเราจะต้องกลับรถคืนไปนะครับ <laughs> ขออนุญาตไปรษณีย์นะครับผม ผมไม่มีที่กลับรถครับ โอ้มีที่จอดเลย เย็ดเป็ดแล้ว ขออนุญาตนะครับไปรษณีย์ครับผม เราต้องกลับรถตรงนี้ครับ ขออนุญาตเด้อ อ่า อย่างดีนะครับที่ยังมี <laughs> ที่ให้กลับครับเพราะว่ามันกลับรถไม่ได้ครับไม่รู้จะไปกลับที่ไหน เราก็ต้องขออนุญาตนะครับ เพื่อจะไปหลังธนาคาร ยู โอ บี ครับ ประชาอาทิตย์นะครับ นะครับ รถเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูอีกทีครับผมสวัสดีครับ